สบายดีทุกคน มื้อนี้ดามาวัดธาตุโพนเด้อ มาไหว้พระมาขอพร มาบะ นี่บรรยากาศดีดีท้องฟ้างามงาม อันนี้ทางเฮาวัดเนาะ ทางเฮาจะมีบ่อนขาย บ่อนขายมะเบงฮะ ไม่ได้เอามา
ถือถือ
ไปเอาติ
เออเอาเงินก่อน
บ่มีมือถือ
ต้องจะว่าเอาบ่
ไปป้าไว้หันเด้ จะไปเอาไป ค่อยคิดว่าจะเอา ซื้อแล้วบ่หัน เอาแต่อันนี้บ่วะคันเบ่งมักเบ่งเอาบ่
เบงก็เอาค่ะขึ้นไว้คู่กัน
เฮามาบ้าเอาบ่
เอามาบ้าละเอาคันเบงโล คันเบงก็คันหาอยู่ได้
ไปเอาอยู่ในเนาะ
ทั้งเบงก็ซื้อเอาโลดเก้ากาบ
อยู่พุ่นเด้สะ
ที่พุ่นก็มีอย่าไปซื้อแต่ขี่เข้าไปมันจังบ่ยาก
ฮะ เอาเก้ากาบตัวนี้บ่
โดยสิบพันเก้ากาบห้ากาบห้าพัน
คิดพัด
เก้ากาบสิบพัน
ก็ถือก็ อยู่คนแท้แท้
เอา
ใช่ครับบ่
ได้เลย นี่บัดนี้เราก็ซื้อมักเบง เออกระเป๋าเครื่องเราก็บ่ได้เอาอย่าดอกมีกล่องหลอนอยู่หั่นอยู่
กล่องร้อน
นี่เขาผากแล้วก็
แล้วเขาก็จื้อคนอยู่เนาะ
เขาผากแล้วก็บ่เป็นหยังดอก
นี่มีมักเบ่งพร้อมมี
บ่ไว้ตัวนี้ว่า เป็นเวลาแล้วจะมา
ดอกไม้บูชาเนาะ ดอกบัวขาวไปบูชาพระ
คือมาขางอยู่เด้อ
ไป บ่
ไปสิไปบ้าซะก่อนจังขึ้นไป
ไป ไป
บ้าก็ได้
มันบรรยากาศอยู่วัด งามงามเบิ่งท้องฟ้าน่ะ ฮะ อ่ะถือ ถ้า บี เอ็ม บี เอ็ม มา มาวัดธาตุโพนบ่ บี เอ็ม บี เอ็ม ยิ้มนะเอ็มยิ้มนะเอ็มยิ้มนะโอ้ยสั่งกันเด้ พาคนน้อยมาวัดธาตุโพน นี่หอหอกอง
ให้เราถ่ายก็ถ่าย
เด้ อันนี้ก็หอกองนี่มีของเยอะพร้อม ตีตุยตุย เด้อันหนองน้ำบอนคอนถ่ายรูปเด้ หนองน้ำปล่อยป่า ปลาหลายๆได้
บ้าบ่ บ้าแล้วมาบ้าก่อนจะขึ้นไป
ปะ ไปเขียนอันบะ
ดีผมเลย
ไปประชาเอาคันหาเรามาเขียนก็ได้แล้วสิเขียนให้
อยู่ไสอยู่พุ่นบ่
เครื่องไว้ป้ามาในก่อนหกโมงกูเท้า เอาคันหาคันเดียว บ้าคันเดียว
อยู่นี่บ่
นี่เสียงที่นี่เลย นี่เสียงที่
เบื้องนั้นมีถุงบ่อ่ะโทรศัพท์เจ้า
โอ้ยน่าใส่กระเป๋า
อ่ะ ไปนะ
ใส่กระสอบบ่
อืม
นมกับบ่ได้มาเนาะ
อืม
อืม
บัดนี้เราก็ไปไหว้พระเนาะบัด ไหว้วะไหว้พระอยู่ธาตุโพน อันนี้แหละธาตุโพนที่เห็นอยู่คลิปอยู่ Facebook หลายๆอยู่คลิปหลายๆแม่นธาตุอันนี้แหละธาตุเก่าธาตุแก่ แล้วเราเลาะไป อ่า ใต้ที่ใต้ที่ก่อนเนาะ
ที่แท้
ไปไหม ไปไหมถ่าย นี่ บรรยากาศ บรรยากาศมื้อนี้ดีดีเด้ฝนก็มีได้ตกแล้วก็ ฟ้าก็ครึ้มเนาะมีได้แดดเนาะ อันนี้ก็ขบวนรถทัวร์เพิ่นมาเที่ยวเนาะ จะมาเป็นรถเมล์เป็นขบวนรถเนาะสุดขาวนี่เสื้อขาวนี่ ได้บ่ได้บ่
เอาเลือกเอา
ไปนี่
ของทา
เกือบอยู่ทางนั้นน่ะ
ไหจังเบิ่งอีกได้นี่
หาไปกิน อ่ะ ถ่ายคลิปให้แน่
กิน
ถ่ายคลิปเลย มวยท่าไปจัก
ได้เพื่ออาหาร
มีเยี่ยมนอกมีเยี่ยมแล้ว
ให้เราไปซักซักผม
ไปนั่งไปที่ผม
คุณป้าอัน เออเนาะเขาไปนั่งห่มคือมันแดดกันเลย นั่งเตียงหอมจังห่ม แดด
อืม เอาถือนะ <chuckles>